สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกเช่นเคย พอดีมีธุระนะครับ part ก่อนก็ขออภัยกันด้วยที่คลิปมันสั้นซะเกินนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปกันต่อเลย วันนี้เราก็จะ เออเขาเรียกอะไรนะ ไปงานเทศกาลสินะ ใช่ปะ ลุยงานเทศกาลกันเลย แต่ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตนอนแล้วนะ อุ๊อาหารอันตราย ห้ามมาไปใกล้ตัวเด็ดขาด
おやすみ。
ปรุงวันเทศกาลและ เทศกาลของเรานี่ เอ้ยเอาไปนะไอหมาน้อย
よしよし。
โบโบ โอเค แต่ว่าผมขออนุญาต เร่งสปีดในส่วนที่ ทำฟาร์มไปก่อนนะ ช่วงนี้ ของอันตรายต้องเอาใส่ตู้ไว้เลย ห้ามเอาออกมาเด็ดขาด เก็บเห็ด แล้วเดี๋ยวก็เอาอุปกรณ์ออกมา กดผิด จัดของสักหน่อย ไป เดี๋ยวช่วงนี้ขอ เร่งเวลาหน่อยนะจ๊ะ โอเคแล้วนะจ๊ะ หลังจากเร่งเวลามาก็ทำฟาร์ม เก็บนมเก็บอะไรเสร็จหมดแล้ว แล้วก็เตรียมตัวเอาของไปให้คนด้วยนะ ไข่ไก่ เอาไข่ถูกไว้ให้เขา มันแยกออกไม่ได้เนาะ อยากเอาไปแค่อันสองอันอย่างเงี้ย ก็เตรียมไข่ไป เตรียมนมไป โอเค อืม ต้องเอาอะ อีเวนต์นี่หว่า อยู่ดีอีเวนต์ขึ้น โดมิตะ อ่ะ โดเรมอน ซูนิโอ มีอะไรงั้นเหรอ
実は。
ซูนิโอบอกว่าคราวนี้ต้องเข้าไปเก็บแอปเปิลในป่าให้ได้เลย
ふふ。
แต่ถ้ามีหมีโผล่ออกมาเหมือนคราวก่อน ก็อันตรายใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นถ้ามีหมีโผล่ออกมาอีกโนมิตะก็ใช้ปืน ลมพลังลมยิงเลยไงล่ะ
あれ。
ใช้คนอื่นเก่งจริงนะ แต่ถ้าอันตรายอยู่ดีช่วยไม่ได้นี่นา ไปด้วยกันดีกว่า อืมเอาแบบด่าเขานะแต่ว่าไปกับเขาเหมือนกัน คราวนี้เราสามคนไปด้วยกันเถอะไม่ต้องแยกนะมีโผล่ออกมาจะได้อันตราย นั่นสิอย่าเดินห่างกันมากนะทุกคนระวังตัวด้วยนะ หมี ฉันให้อาหารจนมันเซียนแล้วล่ะ โอ้โห เฮ้ย อ่ะ ออกมาแล้วหมีโผล่ออกมาแล้ว เอาไปก่อนเลย โดราเอมอนโนบิตะรีบๆจัดการเลยสิ เอาละ ไว้ใจได้เลย ปืนใหญ่พลังลม
ねえ。
รอเดี๋ยวโดราเอมอน หมีตัวนี้ดูท่าทางแปลกๆนะ
あれ？
จริงด้วยไม่จู่โจมเข้ามาเลย แถมพอดูดีๆหมีตัวนี้ก็ยังดูเป็นเหมือนลูกหมีอยู่เลยนะเนี่ย ว่าไงนะ ใช่แล้วฉันเป็นเด็กอยู่เลยนะ
だよ。
อะอะไร เราไม่มีของอะไรให้กินหรอกนะไปทางนู้นไป
もしかして。
ไม่ใช่เว้ย ดูเหมือนว่าอยากจะเอาอะไรมาให้นะ
あれ？
ใช่แล้วใช่แล้ว นั่นสิ นั่นมันอะไรกันน่ะนะ อือหือ
僕に？
ให้ฉันเหรอ
これ僕のハンカチじゃないか。
อ่ะนี่มันผ้าเช็ดหน้าของฉันนี่
イタリアの有名デザイナーに刺繍してもらった特注品なんだ。
ผืนพิเศษที่ดีไซเนอร์ชื่อดังของอิตาลี
間違いないよ。
ทำให้กับมือไม่ผิดแน่
うわ、なんなの。
โอ้ เวอร์อะไรกัน
何か伝えたいみたい。
เหมือนอยากจะบอกอะไรเลยนะเนี่ย
ハンカチを返そうとしただけなのに、
บอกว่า
この間いきなり攻撃されたことじゃない？
คราวก่อนแค่จะเอาผ้าเช็ดหน้ามาคืนแต่กลับโดนทำร้ายละมั้ง ไอ้ยา ยิงผิดคนละ
悪いことをしちゃったな。
ทำเรื่องไม่ดีไปซะแล้วสิ
ってこと？
อืมใช่อยู่แล้วแหละ ความหมาย ว่าพวกฉันเป็นคนไม่ดีสินะ
悪かったよ。
อืมไอซินิโอแกคนเดียวเลย ฉันฉันฉันผิดไปแล้วขอโทษด้วยนะ อืม
そうだ。
แสดงว่าต้องมีคนชอบแอปเปิลแน่ๆเลยเนี่ย อ่ะจริงด้วยแอปเปิลที่เราเก็บมาแบ่งให้เจ้าหมีตัวนี้กันเถอะ อืม เนี่ยแสดงว่าไอซูนิโอมันเก็บเก็บเก็บมาเนี่ยมันต้องมีคนที่ชอบแอปเปิลแน่นอน ไม่งั้นนี่มันแม่นั่นแน่
ごめんね。
เป็นความคิดที่ดีเลยนะเนี่ย เรื่องก่อนหน้านี้ต้องขอโทษด้วยนะขอบใจมากนะที่เก็บผ้าเช็ดหน้าให้น่ะ แอปเปิลนี่ฉันแบ่งให้แกด้วยล่ะ ก็ใช่อยู่แล้วแหละ พอดูดีๆแกก็น่ารักเหมือนกันนะแอปเปิลอร่อยไหมล่ะ อร่อยอร่อย งั้นเหรอ ลิ้นนายนี่ก็มีรสนิยมเหมือนกันนะเนี่ย กวนตีนเอาใหญ่เลยนะ ซูนิโอเจ้าซูนิโอนี่เอาใหญ่เลยนะ เอาหน้าเจ้าหมีเองก็ดูท่าจะดีใจ อยู่นะ ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ อืมก็ดีแหละ ใช้เวลามากเกินกว่าที่คิดเลยแฮะ พวกเราต้องรีบกลับไปในเมืองแล้วแย่แล้วคุณเลสเตอร์ต้องโมโหแน่นอนเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมีตบให้ แกกลับไปหาแม่แกซะนะเดี๋ยวโดนดุ เอาหรอก รีบกลับไปตอนนี้ดีกว่านะมันยังไม่มืดนะ ไม่อย่าเพิ่งกลับมีอะไรเหรอ รู้สึกว่าไม่อยากให้พวกเรากลับ นะสินะ มีตัวนี้ อยากได้เพื่อนหรือเปล่านะ จริงๆ คงอยากสนิทกับพวกเราแต่เพราะเป็นหมีทุกคนเลยกลัวแล้วก็พาวิ่งหนีกันละสินะเนี่ย น่าสงสารจังเลยถ้างั้นมาเป็นเพื่อนกับพวกเรานะ อือหือคนดีซะด้วย นานๆทีซูนิโอจะพูดเรื่องดีๆออกมาได้แฮะ <laughs> ไม่ต้องใส่คำว่านานๆก็ได้นะ ก็จริงนะ เจ้าหมีตัวนี้ก็ดูจะใจดีใจและ ดีจังเลยเนาะ ไว้มาเล่นด้วยกันอีกนะเพราะงั้นแกกลับไปหาแม่แกไป ไปกินนมแม่ไป แม่ไม่มีนมแม่ให้แต่ปลากิน
それじゃあ。
เอ้ย มากี่ครั้งกี่ครั้งฉันก็ไม่เคยเห็นมันมีแม่เลยนะเอาละทุกคนรีบกลับไปในเมืองกัน
そうだね。
ตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าดีกว่าตอนที่มันยังไม่มืดอะนะ นั่นสินะ ไปกันเลย โอ้โหแล้วก็มาทิ้งเราอยู่นี่ บ้าเอ๋ย นี่แล้วประตูวิเศษฉันอยู่ไหนเนี่ย จ้า จับมาแรงก่อนเลยละกันละ ไหนดูซิประตูอยู่ไหน อือหือประตูอยู่ข้างบน อันนี้ก็ไปแม่ ขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่ามั้งเนี่ย เราไปเก็บเก่าลัดทางนี้ด้วยเลยนี่ ไม่เกิดว่ะ เกาลัดไม่เกิดไม่เป็นไร เห็ด แมลงจะ ได้แมลงแล้วเก็บเห็ดก่อนเลย เอีย โอ้ต้นไม้บังเนี่ยนี่แหละนี่แหละเลยต้องกัดตัดมันออกเพราะต้นไม้มันบังอย่างนี้ไงล่ะ โอ้แมลงติด คือที่เดินจะเนียนจบ เดินเนียนๆนะครับจับชิวๆ เฮ้ยผีเสื้อตัวใหญ่ ฤดูกาลนี้ผีเสื้อตัวอย่างใหญ่ แมลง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  อิยะไอหมีอยู่ไหนวะ หมีอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ แอบหลังต้นไม้ อย่างเนียน อ่ะเอาแมลงให้กิน หมีก็ชอบกินแมลงก็เป็นเรื่องปกติป่ะ ฉันเห็นหมีภูก็ยังกินเลย ไปวิวนะ ไปเอาประตูกลับไปบ้านก่อนวันนี้มีงานนี่ เดี๋ยวต้องไปงานอีกนะเนี่ย ไปหากระรอกก่อน ทุกคนไปรวมตัวกันแล้วนี่สิบโมงแล้ว จับแมลง อืม นี่ไง เริ่มสิบโมงถึงหกโมงเย็นโอเคเวลาเยอะ
よしよし。
เก็บของเตรียมของไปไว้ให้คนดีกว่า กระรอกน้อยเออจุกูจุกูนี่อาหารของนาย นี่ อย่า เอาแอปเปิลก่อน ต้องมีคนชอบแอปเปิลแน่นอน เพราะว่ามันมาเก็บแอปเปิลไปทำพาย ไอเลเตอร์มันชอบแอปเปิลหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะผมว่า ไม่ซูนิโอได้คำสั่งว่ามาเก็บแอปเปิลไปทำพายเนาะไปทำพายแอปเปิลให้คุณเลสเตอร์ เดี๋ยวเขาจะโกรธ แสดงว่าแบบนี้เดี๋ยวต้องลองดูนะ เดี๋ยว
よしよし。
ไปเทศกาลแล้วเดี๋ยวไปดู น้องต่ายน้องขาว น้องสำลี ฉันจะเรียกแกว่าไอ้สำลีนะ ของเต็มแล้วก็เอาค่อยๆขายออกไปก่อนดีกว่า อันแมลงนี่เก็บไว้ให้ ไอ้นั่น ได้เหมือนมันจะไม่ชอบแมลงเลยนะ มันชอบเป็นด้วงซะมากกว่านะผมว่า ดอกไม้ไปให้สาวๆเกะกะซะเหลือเกินเอาไปไว้ลู่ ที่เก็บทางโน้นดีกว่า อุปกรณ์มันเกินออกมา เดี๋ยวเอาไปไว้ที่นู่น ดูสิ เอ๊ะเอาไว้ไม่ได้วะ เออช่างมันเดี๋ยวเตรียมเอาไปไว้ให้เขาเลยก็ได้ ลิง มาเก็บ
よしよし。
แอปเปิลเขียว นี่ลิงน้อย น่ารักนะน่ารักนะลิงน้อยนี่ งำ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  เกาลัด ก็ไม่ใช่ เม็ดวอลนัท เม็ดวอลนัทคืออะไร ไม่เคยกินอะดีปัญหา วอลนัทเหรอ วอลนัท วอที่แปลว่า สงคราม สงครามถั่ว แต่ตอนนี้เรามีสงครามกับแมลงเนี่ย เที่ยงแล้ว ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวต้องไป หา น้องหวานหวาน น้องหวานหวานเก็บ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  วู้ ขอปลาหน่อยเช่ อันนี้ ปลาชาดีนนะ กินแล้วจะได้ตัวโตๆ จึงได้ปลาปลากระเป๋า อืมเอาไปกินเพิ่ม อืม ปลาดู ปลาตูหรือเปล่าเนี่ย เหมือนประตูเลย จะ มุ้ยมาน้ำ ไม่เคยได้เลยให้มาน้ำเนี่ย ยังไงมันไปรวมตัวกันละ เอาของมาเก็บก่อนนะ เก็บของพอดี ไม่ได้เก็บของ เอาประตูไปไว้บ้านก่อนเออ ดีนะเอ้าของเต็ม พอดีว่าจะวาร์ปเอาประตูไปไว้บ้าน อย่างน้อยเลิกเทศกาลมาก็ เดินมาเอาประตูได้เลยนะครับ เออดอกไม้ก็เก็บไปแล้วกันเห็ด อย่างอื่นเอาไปขายก่อนไหมอืมไม่เป็นไรหรอก ไป ช่องว่างเยอะอยู่ นี่ ก็ได้เดินเก็บ เก็บของแล้วก็ วนขึ้นไปเทศกาลเลยนะครับ ว่าไปก็ไม่ได้ตกปลานานเลยนะเนี่ย ต้องไปตกปลาซะบ้างจะได้ปลาตัวใหญ่ๆมันขายได้แพงอยู่นะ ตัวสองสามพันนะ จริงๆเกมนี้คือ ตกปลาน่าจะชิลจัดเลยอะ หอยชมพูพอดีเลยวะ พอดีแหละ บ้างนะตกปลาสักตัวสองตัว จะได้ปลาดีๆ อืมไหนดูสิได้ปลาอะไร อืมอันนี้ปลาขนาดกลางเนี่ย ไม่ได้ปลาขนาดใหญ่ อืม ปลาลิ้นเสือ ไปเลยของเต็มละ ช่องนี้หรือเปล่าเอ๊ะ นี่ปลาหางเหลือง ไม่ใช่ปลาทูนี่ น่าจะปลาแหงนะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ทางนี้ หาดแหลมสาด นี่ต้องช่องนี้ไปลานกว้าง เดี๋ยวแวะให้ของคนด้วยเลยนะเนี่ย นี่เอาไข่ไก่ให้ก่อน นี่ได้หัวใจสามดวง อ้าวโดมิตะก็มาร่วมงานด้วยเหรอก็ร่วมงานด้วยสิวะ ฉันไม่ได้จะให้นาย มันน่าจะชอบไข่ไก่ป่ะไม่ชอบเฉยๆฮะ
ありがとうな。
ใจแอนนะเอาไม้ไปไหม ไม้ธรรมดา
ありがとう。
เอ้า ใจแอนชอบไม้ธรรมดามันเป็นช่างไม้ ไอ้นี่ชอบหินนะป่ะเอาหินแกะสลักไหม ไอชินี่มันทำงานอะไร
ありがとうね。
พี่บัตล่ะชอบหินหรือเปล่าเฉยๆ
ありがとう。
อืม อันนี้ครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าชอบอะไรกัน นี่อะไร ที่ดัน นี่ รู้แล้วนะ ว่าให้เอาของเข้าไปสองชิ้น
ありがとう。
วอนัทไหม เฉยๆ
ありがとう。
คุณหมอล่ะครับคุณหมอชอบวอนัทบอ
ありがとう。
นี่เอาไป ก็เฉยๆแอปเปิล
どうも。
ไหนดูสิ เออมันชอบแอปเปิลจริงๆด้วย รู้แล้วทีนี้อันนี้ชอบแอปเปิล ชอบวอลนัทหรือเปล่า
ありがとうございます。
เฉยๆ โอ้ ครั้งต่อไปต้องกดสี่เหลี่ยมรัวๆนะเนี่ย
ありがとう。
นี่เอาไปครับเฉยๆกัน ต่างคนต่างของชอบอะเนาะ อู้ ขอบคุณมากครับ คุณสมิธนะมีหินไหม ไม่มีหินแล้ววะ
ありがとう。
เอาปลา
やあ。
เอาปลาดินเสือไปก่อนแล้วกันนะครับ
ありがとう。
ชอบไหมวอลนัทนะ
おう。
ขอบใจจ้า
助かる。
ชอบเปล่าโดมอน อืมไม่ชอบ เหลือใครโอ้ เหลือคุณเพนเตอร์ก็เฉยๆนั่นไงอ๋อมีแก๊งข้างล่าง แมลง ไหนเอาแมลงให้มันดูนะ มันก็ขึ้นดาวเดียวเพราะมันน่าจะชอบ แค่ไอ้นั่นนะ แมงแมงคาแมงด้วงนะ นมอยู่ไหนนมเอานมไป นี่ครับนมหนึ่งถังโอ้ขอบคุณมากเลยจ้า นมดีต่อสุขภาพนะ กินแล้วก็จะได้ตัวโตโตนี่ โอ้ ใส่ให้กับคุณอย่างนี้เลยหรือเปล่า เฮ้ยฉันรับมาแล้วเมื่อกี้โอ้ไม่ใช่ต้องมาใส่หม้อ ใส่ปลาลงไป อะไรที่มันใส่ไม่ได้ก็ใส่ไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย แอปเปิล
เอาเสร็จแล้ว เชิญทานได้เลย
いただきます。
ทานแล้วนะ
เป็นยังไงบ้าง
อืม เอ๊ะ โนบิตะเป็นอะไรไป
ไหนดูสิ อะไรอะไรเนี่ยใส่อะไรลงไปกัน
แสบลิ้นไปหมด เวอร์แค่ได้กินก็จะเป็นลมแล้ว แอะ กินอะไรเนี่ย
นี่คือของกินจริงๆเหรอ ดูสิ น่าพิลึกเหลือเกิน
พลาดซะแล้ว ขอบคุณสำหรับอาหาร
เอามันจะเก็บไว้กินคนเดียวแล้วเนี่ย
เทศกาลนี้สนุกกว่าที่คิดเลยใช่ไหมล่ะ ปีหน้าก็มาร่วมกันอีกนะ วู้ฮู้
โอเคเทศกาลก็จบลงไปแล้ว สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครกินเลยแฮะ กินกันอยู่แค่นี้แหละสี่ห้าคน อืม เพี้ยนจัดเลยไอ้นั่นมันกะจะทำให้ของแม่อร่อยหรือเปล่ามันจะได้เก็บไปกินคนเดียว ไหนดูสิ เราทำอะไรดีนะ อึ๊บ ไปหาคุณ เอ่อ วีน่าหรือเปล่านะ ใช่คุณวีน่า อืมหิวแล้วครับเอาปะการังไปแล้วกัน เดี๋ยวแวะไปดูในเมืองก่อนดีกว่า เผื่อมีเคล็ดลับอะไร ไหนดูสิเคล็ดลับอะไรเอ่ย คุณยู ชอบปลาคาร์ฟ เปรี้ยวหวานที่สุด ผัดผักราดหน้าก็ชอบเหมือนกัน จะให้อะไรดีนะโอ้ นี่คุณยูชอบไอ้นี่ มันเราต้องมาดูเนี่ยเนี่ย แล้วก็มีเทศกาลงานชมพระจันทร์เหรอ ไหน โอ้ แมลง ตั๊กแตน ผัด มันชอบกินอะไรยากๆกันเนาะพวกนี้ คุณหมอเปิดร้านอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่เปิดแล้วแฮะ ว่าจะมาซื้อยาสักหน่อย เปิดแค่ถึงห้าโมงเย็นหรอ แบบนี้ครั้งต่อไปต้องมาหาหมอก่อนนะเนี่ย ร้านเปิดแล้วเปล่า ไม่มีใครอยู่ สงสัยจะไปเทศกาลกันอยู่แฮะ อืม แมวรูปหรือยังนะ อู้ มิมิโกะจัง
よしよし。
ไหน เอาแมวกลับบ้านได้ด้วยหรือเปล่า ตามหาตัวมันยากนะบางทีเนี่ย ไม่ได้แฮะ อย่างนั้นเราก็คงจะต้องกลับบ้านกันดีกว่านะเนี่ย อุ๊บ จัดของก่อน เอาเห็ดเก็บเข้าตู้ก่อน ไข่นม พวกอาหารที่เก็บไว้ในตู้ได้ก็เก็บไว้ในตู้ดีกว่า จัดของแป๊บ กดผิดประจำเลย ดอกไม้เก็บไปไว้ในล็อกเดิม พอดีเก็บของเข้าไป ลูกเก่าลัดนี่มัน กลมดีจังเลย นม มีไข่สิบห้าฟองละ ปลาซาดีนโอเค ปลาเหลืองเก็บเข้าไปด้วยเลยดีกว่า ปลาหางเหลือง ไหนมีเมนูอะไรที่เราทำได้บ้าง นี่ปลาเปรี้ยวอ๋อไม่ใช่ นี่ปลาอายู นึกว่าปลาหางเหลืองคล้ายๆกันเลย ไม่ใช่เหรอ อันนี้ขิงน้ำผึ้ง วิธีทำน้ำผึ้งทำยังไงนะ มันไม่ยอมบอกเลย ทำอะไรดี ไหนลองเอาน้ำผึ้ง มา บดดูดิ น้ำผึ้งมาบดดู ได้อะไร อาหารที่กินไม่ได้อีกแล้ว ไหนทำตามสูตร มันเป็นไข่กับน้ำมันเหรอ อืม น้ำผึ้ง ถ้าเป็น น้ำผึ้งใส่ขิงก็จะแก้เจ็บคอ เอาน้ำผึ้งมา อบ อืม เผื่อมันกรอบ กินไม่ได้อีกแล้ว ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดีพายุเข้า ไฟล์มันหายนะครับ ก็ขอโทษด้วย เดี๋ยว part หน้าจะมาเล่นต่อให้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ